สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้ก็จะมาทำผัดเห็ดฟางนะคะ เห็ดฟางใส่ไข่นะคะ ทำเมนูง่ายๆนะคะ กระเทียมทุบไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ใส่กระทะเลยนะคะ ตั้งกระทะไว้รอแล้วค่ะ เจียวกระเทียมก่อนนะคะ ให้กระเทียมเหลืองหอมก่อน วันนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกอีกแล้ว ฝนตกอากาศก็เย็นๆนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ก็เลยจะทำผัดเห็ดนะคะ ผัดเห็ดฟางใส่ไข่ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปก่อนเลยนะคะ ไข่สองฟอง ไข่สดดีมากเลยค่ะ ไข่แดง ไข่แดงใหญ่ๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ ผัดเห็ดให้สุกเลยนะคะ เห็ดฟางใส่ไข่ เราจะเติมน้ำนะคะ เติมน้ำนะคะ จะได้มีน้ำคลุกคลิกนะคะ คลุกข้าวกินด้วย คลุกข้าวอร่อยนะคะ จากนั้นเราก็ปรุงรสนะคะ ด้วยพริกไทยค่ะ พริกไทยป่น แล้วก็ซอสน้ำมันหอย ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ก็ผัดให้เข้ากัน เพราะว่าเห็ดเขาจะสุกเร็วนะคะ แป๊บเดียวเขาก็สุกแล้ว กลิ่นหอมมากเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วย ต้นหอมนะคะ ต้นหอมกับพริกหั่นนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ค่ะ สีสันสวยนะคะ สีสันสวยน่ากินมากเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะเหยาะน้ำปลาลงไปนะคะ เหยาะลงไป เพิ่มความหอมนะคะ ก็จะได้กลิ่นหอมของน้ำปลานะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ทำกินเองง่ายๆ อร่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะตักใส่จานนะคะ ก่อนจะตักใส่จานนะคะ เดี๋ยวจะชิมก่อนนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ งั้นเราก็ตักใส่จานได้เลยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ผัดเห็ดนะคะ ผัดเห็ดฟางใส่ไข่ กับข้าวมื้อเที่ยงวันนี้นะคะ เห็ดฟางก็ซื้อเอาในรถ ในรถกับข้าวนะคะ มาขายอยู่หน้าบ้าน ซื้อมาก็ผัดเลยนะคะ อร่อยมากๆเลย เห็ดฟางนะคะ ใส่ไข่ เมนูเพื่อสุขภาพนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมนูอร่อยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนล ด้วยค่ะ มาทานผัดเห็ดฟางใส่ไข่อร่อยๆด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ